สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 19:45 น. 4 พฤษภาคม 2566 ครับสำหรับคลิปนี้ นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งมาเล่าให้ฟังครับ 14 พฤษภาคม 2566 วันอาทิตย์นี้ครับมีการเลือกตั้ง สส.ทั่วประเทศ ก็ขอเชิญไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน นะครับเพื่อเลือกคนดีเข้าสภา เลือกพรรคการเมืองที่ท่านชอบไปบริหารประเทศ แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่อง 7 สิ่ง ห้ามทำกับบัตรเลือกตั้ง ถ้าฝ่าฝืนไปทำ ข้อใดข้อหนึ่ง มีโทษทั้งจำทั้งปรับถูกเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง ไปชมไปฟังรายละเอียดนะครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกองทุนเพื่อพัฒนาพรรคการเมือง และข้อมูลทั้งหมดจากกกต.ที่นำมาเล่า ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ำคืนวันนี้ครับ บัตรเลือกตั้งนะครับที่จะทำการเลือกตั้ง สส.ในครั้งนี้ 14 พฤษภาคม 2566 นี้นะครับจะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าไปคูหาเพื่อกาเลือกตั้งนั้นจะได้รับบัตรสีม่วง และได้รับบัตรสีเขียว ไปกาแล้วก็ไปหย่อนลงหีบเลือกตั้ง ซึ่ง มาดูครับบัตรสีม่วงคืออะไรครับ บัตรสีม่วงก็คือเป็นบัตรที่ ท่านผู้ชมที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหาไปแล้วได้รับจากเจ้าหน้าที่ก็ไปกา อันนี้กาเลือกสสเขตของท่านสสเขตของท่านท่านชอบผู้สมัครหมายเลขอะไรก็กาไปในช่องสีขาวนี่ครับกากบาท นะครับ แต่ถ้าท่านไม่อยากจะกาใครเลย ไม่ประสงค์จะลงคะแนนให้ผู้สมัคร รายใด นะครับก็มากา สีขาวข้างล่างนี่ครับกาเครื่องหมายกากบาทลงอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับ ก็แปลว่าท่าน ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดนะครับ ก็แสดงว่าท่านไปใช้สิทธิ์แล้วนะครับ แต่ถ้าท่านเลือกใครอยู่ เพียงแต่ เบอร์ไหนถึงเบอร์ไหนก็ว่ากันไป ท่านก็ไปดู ที่ป้ายรายชื่อผู้สมัคร หน้าคูหาเลือกตั้งนะครับท่านชอบเบอร์ใดท่านก็จำไว้กาได้เพียงหนึ่งเบอร์อันนี้ เป็น บัตรสีม่วง กาเอาสมาชิกสภาผู้แทนแบบแบ่งเขตนะครับ เลือกได้เขตละหนึ่งคนนะครับ บัตรสีเขียวครับ อันนี้กล่าวพรรค ถ้าท่านชอบพรรคใด อยากจะให้พรรคไหนไปบริหารประเทศท่านก็กาเอาพรรคนั้น มันก็จะมีชื่อเบอร์และก็ชื่อพรรค แล้วก็กากบาทในช่องสีขาว ส่วนท่านไม่เลือกพรรคใดเลยก็มากากบาทในช่องสีขาวข้างล่างนี้ครับ เป็นนั้นว่าบัตรเลือกตั้งมี2แบบ แบบที่1เลือกสสเขต บัตรสีม่วงนะครับ บัตรที่2เลือกสสบัญชีรายชื่อหรือว่าเลือกพรรค ก็บัตรสีเขียวนะครับ ทีนี้ในวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 นี้ครับมี7สิ่งห้ามทำกับบัตรเลือกตั้ง ถ้าทำ มีโทษทั้งจำทั้งปรับถูกเพิกถอนสิทธิ มีอะไรบ้างครับไปดูครับสิ่งที่1ครับห้ามทำกับบัตรเลือกตั้งนะครับ ห้ามใช้บัตรอื่น ที่ไม่ได้รับจากเจ้าพนักงาน ถ้าใครเอาบัตรอื่นเข้าไปกาแล้วไปหยอดลง หีบเลือกตั้งนะครับ จะมีโทษจำคุก 1-10 ปี และปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 20 ปีนะครับ ข้อ 2 ครับ ห้ามนำบัตรใส่ในหีบ โดยมิชอบ หรือทำให้ มีบัตรเพิ่มจากความจริง 3 ครับ ห้ามนำบัตรออกจากหน่วยเลือกตั้ง เมื่อท่านได้รับบัตร กา เลือกตั้งแล้วห้ามนำออกจากหน่วยเลือกตั้งครับถ้านำออกจากหน่วยเลือกตั้งนะครับ มีโทษนะครับเดี๋ยวอ่านให้ครบทุกข้อก่อน ข้อ3ครับห้ามทำเครื่องหมายอื่น หรือสัญลักษณ์ในบัตรเลือกตั้ง กรณี นี้นะครับถ้าใครฝ่าฝืนนะครับ จำคุก 1-5 ปีนะครับ หรือปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปีนะครับ กรณีนำบัตรออกจากนำบัตรใส่หีบโดยไม่ชอบหรือก็นำบัตรออกจากหน่วยเลือกตั้งหรือทำเครื่องหมายอื่นหรือทำสัญลักษณ์ในบัตรเลือกตั้งนะครับ4ข้อแล้วนะครับ ต่อไปครับข้อ5 5สิ่ง ห้ามถ่ายภาพบัตรที่ลงคะแนนแล้ว ข้อ6ห้ามโชว์บัตรที่ลงคะแนนแล้วต่อผู้อื่น ถ้าฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ7ครับ ห้ามทำบัตรให้ชำรุด หรือทำบัตรเสียให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ อันนี้ใครฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 หรือ และถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง10 ปีนะครับ ทั้งหมดก็คือ7สิ่งที่ห้าม ทำกับบัตรเลือกตั้ง ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกกต.และขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ